ผ่อนต่อเดือนแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง
ถูกต้อง
นะคะผ่อนถูกมากจริงๆเราคิดจากฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถคือผ่อน เจ็ดพัน
สวัสดีค่ะ
เท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มะเหมี่ยวสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอ้อมนะคะ จ้า
อ่าก็กลับมาพบกับพี่เหมี่ยวนะคะ
วันนี้ ยังไง
แล้วก็อ้อมนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เช่นเคยค่ะ แต่ว่าวันนี้ขอเริ่มที่อีซูซุก่อนนะกันนะคะ
ค่ะ จากอีซูซุเครื่อง สามพัน แรงแล้วแรงอีกตัวไฮแลนเดอร์ตัวยกสูงแพ็กตีนัมกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ถูกต้องพี่ ถูกต้อง ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหจริงๆตั้งสามเก้าเก้านะคะผ่อนต่อเดือนแค่
โอ้โห
เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง
ถูกต้อง
นะคะผ่อนถูกมากจริงๆเราคิดจากฟรีดาวน์ไม่ใช้เงินออกรถคือผ่อนเจ็ดพัน
อ่าฮะ
เป็นยังไงบ้างคะโฉมหน้าของเขาปีสิบเอ็ดนะคะ อีซูซุนะคะ
อ่า มาดูเลยนะคะโฉมหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ ออกโครเมียมนะ อีซูซุแบรนด์อีซูซุนะคะ แล้วก็มีจมูกมาด้วยนะคะ ระบายความร้อนได้ดีเนาะสำหรับคันนี้เลยนะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ แรงมาเยอะ อ่านี้เป็นตาเพชรเนาะ ทั้งขอบทั้งยาง โอ้โห ของใหม่เลยนะ นี่อ้อมแจ้งก่อนเลย
ถูกต้องนะคะ
บอกไว้ก่อนเลยนะคะ
ยางยังมีดอกอยู่เลยแต่ที่สำคัญก่อนออกนะคะ
ถูกต้องค่ะคุณลูกค้า อ่า
เดี๋ยวมะเหมี่ยวกับน้องอ้อมดูแลให้อีกทีนึงนะคะสำหรับคันนี้อ่าจากศูนย์
ใช่แล้ว อ่ะยางมิชลิน
ค่ะแม็กขอบสิบหกนะคะ
อ่า อันนี้นะคะกระจกข้างนะคะ
อืม
โครเมียมนะคะ ตัดด้วยไฟนะ ไฟ
หืม
ไฟข้างนะ อ่า
ค่ะหรูหรานะคะ
เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ไฮแลนเดอร์
นี่ ยังอยู่
อ่า มือเปิดนะคะ
มือเปิดประตูด้านข้างนะคะจะเป็นโครเมียม
โครเมียมเนาะ อ่า โครเมียมมีที่เหยียบขั้นบันไดนะ
นะคะ
ขึ้น เวลาขึ้นลงขึ้นรถเนี่ยจะได้สะดวก
อันนี้จะมีคิ้วโครเมียมด้านข้างประตูนะคะซึ่งทำให้มันหรูหราปาจิงโกะมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้
ครับผม แล้วก็ตัวนี้นะคะ รองรับน้ำมันดีเซลนะ รองรับน้ำมันดีเซล ตัวกระบะนะคะ ในส่วนของไฟท้าย ไฟแดงเม็ดทับทิมนะคะ เห็นไหมคะ เห็นนี่ สะอาดมากพี่ แทบไม่มีริ้วรอยหรืออะไรเลยนะคะโห
ค่ะ
สวยจริงๆนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ดูกันชนด้านหลัง
นี่
โอ้โห ดูที่ขึ้นที่เหยียบที่เปิดเป็นโครเมียมนะคะ
นี่
ด้านหลังนะ เห็นแล้วเนาะ อ่ะ เปิดให้ดูนิดนึง
อ่า ให้ดูกันไปเลย
อ่ะ
อ่ะ
ให้ดูเลยนะคะ
นี่นะคะ liner ก็จะเป็น liner จากป้ายแดงซึ่งแจ้งได้เลยว่าคันนี้ไมล์ประมาณ
ใช่แล้ว
แปดหมื่น โลเท่านั้นซึ่งคุณดู liner เขาจอดไว้จริงๆนะคะก็สตาร์ทตลอดแหละสตาร์ททุกครั้งแต่เขาไม่เคยขับไกลไปไหนเลยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง
คันนี้ไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับภายในเนาะมาเลย
ส่วนด้านแผงประตูไม่เคยทำมาใหม่นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเดิมอันเดิมด้านข้างแผงประตูนะคะกระจกไฟฟ้านะคะ
อ่า
ตัวนี้ Airbag เอ บี เอส ทุกอย่างครบดูสิคะข้างบนด้านข้างเพราะว่าไมล์แค่
ต้อง
แปดหมื่น โลมะเหมี่ยวถึงบอกว่าคันนี้ใช้น้อยจริงๆ
ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ อ่า ไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยยับเลยนะคะ เอ บี เอส ใช้งานได้เนาะนี่นะคะ ที่วางของเก็บได้ใช้งานได้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ในส่วนของตัวเอ่อเครื่องเล่นนะคะคอนโซลกลางนะคะ
คอนโซลปุ่มด้านหน้า
เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะคะ ซี ดี เอ็ม พี สาม เล่นได้หมดเลยนะ ตัวนี้มีที่เสียบด้วยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ มีที่เสียบหมดทุกอย่างเลย มีที่วางแก้ว เป็นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ
อือฮึใช่
แล้วก็อ่าตัวนี้นะคะ นี่แล้วที่นี่เก็บของมี
เก๊ะเก็บของ อืม
ด้านหลังนะคะที่เห็นไหมคะแคป ในส่วนของ Isuzu คันนี้อ้อมองว่าด้านหลังกว้างเลยทีเดียวนะคะปกติแล้วคือด้านหลังเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะค่อนข้างแคบนะคะของ
อืม
Isuzu เนาะเท่าที่ถ้าเป็นตัว Highlander นะ แต่ว่าตัวนี้กว้างเลยนะคะ
มาค่ะ เดี๋ยวดูเครื่องกันนิดนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สวยจริงไหม ฝากระโปรงหน้าเครื่องทุกอย่างเนี่ย กริปหมดนะคะตัวนี้
อ่า มาเลย
บี เอส ซี Turbo นะคะ แรงแล้วแรงอีกสำหรับคันนี้
อืม
ดูจากน็อต ถ้ารถชนหรือมีปัญหาตัวนี้จะโดนไข
ค่ะ ครับผม
เวลาโดนไขเนี่ย มันก็ต้องเป็นรอยถอดอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ แต่อันนี้ไม่มีเลย
ค่ะ ไม่มีเลย
ดูได้เลยค่ะ เดิมฝากระโปรงก็ไม่เคยไขนะ
สภาพเดิมทั้งคันแถมเลขไมล์น้อยอีก
ไม่เคยขันน็อตออกเห็นไหมคะ ในวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ